สวัสดีครับ อาจารย์โด่งพาชมวันนี้ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์กับทีมอาจารย์นักวิจัย และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้ทั้งรางวัลชนะเลิศ และรางวัลชมเชยครับ นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยและนักวิจัยที่เป็นหนึ่งในองค์กรของสมุทรปราการโมเดลครับ รางวัลชนะเลิศหมูกระทะคุณปุ๊บนะครับ มีวิธีการรับประทานอย่างเรียบร้อยทีเดียวนะ เห็นแล้วน่าทานเลยนะครับ รางวัลชมเชยจากผลิตภัณฑ์ Joy Bite ครับ two in one นะครับ นี่ถือว่าเป็น Smart Food for New Normal ทีเดียว และวันนี้ครับ รายการของเรานะครับ ได้รับเกียรติจากอาจารย์แนะหัวหน้าทีมครับ อาจารย์ปุ่น อาจารย์เอ็มนะครับ ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรางวัลที่ได้รับ พร้อมทั้งนักศึกษาที่น่ารักและเป็นทีมนักวิจัยที่ลุยงานหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นปังปอน ควาง มิตซู ส้มจีน ทั้งปังปอน กวาง มิตซู และส้มจีนนะครับ วันนี้จะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆมาพูดคุยกันว่าวิธีการที่ทำจนงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลนั้นเป็นอย่างไรครับ และแน่นอนที่สุดนะครับ ศักยภาพคุณภาพเหล่านี้คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และความรู้เหล่านี้นะครับจะนำมาช่วยผลักดันผลิตภัณฑ์ของชาวสมุทรปราการได้ด้วย และหลักสูตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีให้เลือกชมนะครับ ถ้าใครอยากจะส่งบุตรหลานไปเรียน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ เอาละครับ ด้วยวิธีและกลยุทธ์แบบดาวกระจายนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังในเนื้อหาดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ทุกท่านคงอยากจะพบกับทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วใช่ไหมครับ และณบัดนี้ขอเชิญพบได้เลยครับ สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ เย้
สวัสดีค่ะ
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 ผมกำลังอยู่ท่ามกลางของคนเก่งของประเทศไทยนะครับ และเป็นคนเก่งที่อยากจะบอกว่าเราอยากจะมานำเสนอคนเก่งครับ ทีมที่เก่งคนที่เก่งควรจะได้รับการจดจำจากคนไทยเนาะทั่วประเทศนะครับ เราจำชื่อใครได้หลายคนเยอะแยะในข่าวคราวคราวนี้เราจะมาจำชื่อของคนเก่งจำชื่อจำนามสกุลเขาให้ได้เลยนะ รู้ว่าฝีมือเขาเป็นยังไงนะครับ สมุทรปราการโมเดลเรามีความภาคภูมิใจเพราะหนึ่งในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นเป็นส่วนสำคัญของสมุทรปราการโมเดลที่จะช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเกษตรกรนะครับและผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กขนาดย่อมในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วจะเริ่มกระจายไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกในระดับนานาชาติได้ แล้ววันนี้นะครับผมภาคภูมิใจที่จะนำเสนอเพราะว่ามีรางวัลโอ้โหเป็นรางวัลสำคัญเลย ผมจะไม่บอกแล้วครับว่ารางวัลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าต้องให้เจ้าตัวเขาเป็นคนพูดแต่อันดับแรกผมขออนุญาตแนะนำด้วยชื่อเล่นผมต้องขอกราบขอประทานโทษแล้วให้คณาจารย์และนักศึกษานะครับได้เสนอชื่อจริงของตัวเองอันดับแรกท่านแรกนะครับขอกล่าวสวัสดีอาจารย์แน่ของผมครับสวัสดีครับอาจารย์แน่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แนะมาแวว
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับเอาเต็มแม็กเลยครับ
ค่ะ อาจารย์แนะนะคะ ประภาสีเทพรักษา ปัจจุบันเป็นหัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารนะคะ ก็วันนี้พิเศษสุดจะชวนอาจารย์แล้วก็นักศึกษา ที่เพิ่งไปคว้ารางวัลระดับประเทศ มาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมเราถึงเป็นได้รางวัลอะไรมานะ
อืม
แล้วก็เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมอาหารค่ะ
เออตะวันไหนตา นี่ปังปอนกวางมิตซูส้มจีนช่วยทำงานหน่อยนะครับอย่างน้อยทำชาได้เสร็จช่วยตบมือ ไม่ต้องนั่งเกรงนะฮะเห็นไหมเราเจออาจารย์ใหญ่ของเราเราเจอผู้ที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมนะฮะที่อบอุ่นของเราไปแล้วหนึ่งท่านอาจารย์แน่นะครับลำดับต่อมาผมขออนุญาตไปที่อาจารย์เอ็มสวัสดีครับอาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือนี่ รบกวนอาจารย์เอ็มแนะนำตัวอีกครั้งนึงครับช้าๆชัดๆเลยครับ
ค่ะ อาจารย์สุธีราวัฒนกุลค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วในส่วนของวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์เอ็มเข้าไปมีส่วนอะไรอย่างไรบ้างครับ
อาอาจารย์เอ็มเป็นผู้ดูแลรายวิชานี้ค่ะ รายวิชานี้คือวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ จะเป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตรของนักศึกษาค่ะ ที่จะให้นักศึกษาได้คิดค้นสร้างไอเดียผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ ทดลองไอเดียเนี้ยค่ะว่ามันน่าสนใจขนาดไหนกับผู้บริโภคค่ะ จนออกมาเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนำไปประกวดค่ะ
อันนี้เป็นในนักศึกษาในระดับปริญญาตรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นักศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีค่ะ
โอ้โหนี่ขนาด
อาจารย์เอ็มเป็นประธานหลักสูตรด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นประธาน
ชื่อหลักสูตรจะยาวแนะ ใช่ใช่แนะจำไม่ได้ต้องให้เอ็มพูด
หลักสูตรวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางอาหารค่ะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าฟินค่ะ
ฟิน F I N ฟิน นะครับเป็นคำย่อนะอ๋อ
ใช่ค่ะ
Food Innovation อะไรลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาละครับ
ค่ะ
รู้จักกันไปตามสมควรแล้วมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่อยู่ในทีมนักวิจัยของเราเองนะครับนั่นก็คืออาจารย์ปุ่นสวัสดีครับอาจารย์ปุ่นครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์ปุ่นนะคะ
ปุ่นแนะนำตัวเอง ครับผม
ค่ะ อาจารย์ปุ่นค่ะ เอ่อ ชื่ออาจารย์ดรเบญจรัตน์เทพสงเคราะห์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เย้ นะครับนะมีอาจารย์สามท่านนะเป็นหลักชัยของเราแล้วจริงๆอาจารย์จ๋าก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ทั้งอาจารย์ทั้งสามท่านจะพูดในแทนอาจารย์จ๋าด้วยนะแต่นี้ผมขออนุญาตคณะอาจารย์ทั้งสามนะครับทั้งอาจารย์แนะอาจารย์ปุ่นอาจารย์เอมาแนะนำนะลูกศิษย์ของเรานะครับลูกศิษย์นี่ก็เหมือนลูกคนหนึ่งนั่นแหละของอาจารย์นะเนาะจริงๆแล้วก็รักลูกยังไงก็รักลูกศิษย์อย่างนั้นนะผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นนะครับผมเองก็มีลูกมีหลานแล้วเหมือนกันนะหลานต้องหกคนแล้วนะฮะดูสิ <laughs> คนแรกเลยนะครับไปที่ปังปอนก่อนปังปอนจ๋าแนะนำตัวเองเพิ่มเติมลูกชื่อนามสกุล สาขาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเพิ่มเติมสวัสดีลูกเชิญจ้า
ค่ะ ชื่อปังปอนค่ะ ชื่อจริงสบายทิพย์นิยมค่ะ จากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมอาหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ความชอบของปังปอนความสนใจตอนที่เรียนเนี่ย อะไรเป็นพิเศษของตัวเองไหนบอกมาสักอย่างสิ มีไหม
ก็ปกติชอบแบบเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเข้ามาศึกแล้วเห็นสาขาเนี้ยมันเป็นสาขาใหม่ค่ะ ก็เลยลอง เออเข้า <laughs>
ลองก็มาทดสอบตัวเองดูนะนะปังปอนนะอืม
ค่ะก็คือเห็นสาขาเนี้ยเป็นสาขาใหม่ค่ะ ก็เลยลองสมัครเข้ามาดูค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็ติดรอบสามก็เลยดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสาขานี้ค่ะ
เย้ ดีใจด้วย อีกหน่อยตัวเองรวยเชื่อเธอเรียนสาขาเนี่ยนะอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากของโลกนะปังปอนนะอ้าวมาที่เพื่อนอีกคนนึงครับกวางครับสวัสดีครับกวาง กวางอยู่ไหนโอเคสวัสดีลูกแนะนำตัวเพิ่มเติมลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกวางนีรนุชสันติสุขมงคลค่ะ อยู่สาขาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางอาหารค่ะ
อ้าวความเชี่ยวชาญความสนใจความชอบของกวางคืออะไรเล่าสักนิดนึง
ก็ หนูชอบทางด้านอาหารอยู่แล้ว แล้วสาขานี้ก็เป็นสาขาที่เปิดใหม่ แล้วก็เป็นสาขาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสาขาที่จะเน้นให้เราได้ทำงานจริงๆ ได้ลองทำฝึกปฏิบัติจริงๆ ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ แล้วพอได้เรียนเราก็รู้สึกว่าประทับใจในสาขานี้มากเลยค่ะ
โอ้โหนี่กวางครับถามเสริมนะตัวเองบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่ๆเปิดมาใหม่ๆนี่มีกี่รุ่นแล้วอ่ะตัวเองนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่
ตอนนี้ ปีนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วค่ะ
โอ้รุ่นที่สี่ก็คือ
เพราะว่าปีหนูเป็นรุ่นแรกค่ะ
บัณฑิตรุ่นแรก ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ปังปอนยกหนึ่งก็คือเป็นบัณฑิตรุ่นแรกปีที่สี่แล้วโอ้โหก็ถือว่าตัวเองเป็นรุ่นที่เรียกว่าบุกเบิกนะยุคบุกเบิกเป็นลูกหม้อของแท้นะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่เนาะวันหลังอาจจะมาเป็นกำลังสำคัญให้คณะก็ได้ในทางใดทางหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวรอดูอาจารย์แนะอาจารย์เอ็มอาจารย์ปุ่นกันค่อยว่ากันขอบคุณมากครับกวางลำดับที่สามของเรานะครับมิตซูครับสวัสดีครับมิสวัสดีครับมิตซู
สวัสดีค่ะชื่อชนัญชิดาศรีขจรวุฒิศักดิ์นะคะ
สวัสดีลูกแนะนำ
ชื่อเล่นชื่อมิตซูค่ะ อยู่คณะ
ความชำนาญ
วิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ
วิทยาศาสตร์ แล้วความสนใจของตัวเองเป็นพิเศษ
เอ่อหนูมองว่าอุตสาหกรรมไทยอะค่ะยังไปต่อยอดได้อีกเยอะมากๆเพราะว่าประเทศไทยอะค่ะเหมือนเสมือนเป็นครัวของโลกเพราะฉะนั้นสาขานี้ค่ะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมเราก็อยากให้มีอาหารใหม่ๆไปสู่สายตาทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวโอ้โหมีความคิดเป็นนวัตกรอย่างเงี้ยนะนะคิดค้นสิ่งใหม่ๆขอบคุณมากๆเลยครับมิสุครับลำดับสุดท้ายนะครับในวันนี้ส้มจีนครับแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อภักสุภากิติโชคพัฒนา ชื่อเล่นส้มจีนค่ะ
จ้าคณะและก็ความสนใจพิเศษ
คณะ คณะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมทางอาหารค่ะอ๋อมีความสนใจทาง
อืม
อาหารค่ะ เพราะว่า
อืม
อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในทุกวันในชีวิตของเราค่ะ เราก็ต้องกินอาหารอยู่ในชีวิตประจำวันก็เลยอยากให้
อืม
มีการพัฒนาอาหารใหม่ๆเพื่อสู่ผู้บริโภคค่ะ
ครับผมโอเคครับส้มจีนครับนะเราควรจะมีของใหม่ๆโอ้อาจารย์แนะอาจารย์เอมอาจารย์ปุ่นครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์นี่นะครับมีหัวความคิดก้าวหน้าและทันสมัยแล้วก็คือต้องการอะไรใหม่ๆแสดงว่าแนวคิดของหลักสูตรนี้เนี่ยจริงๆแล้วนำมาปรับใช้ช่วยนะฮะกับชาวเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการวิสาหกิจในสมุทรปราการโมเดลได้แน่นอนอันนี้เป็นหลักการใหญ่เลยนะครับซึ่งบพทเขาสนับสนุนนะครับแต่ผมจะขออนุญาตนะครับสำหรับผู้ชมตอนนี้ที่ชมอยู่นะครับจะติดตามว่าผมจะเข้าไปเจาะในเนื้อเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในเชิงลึกของทีมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของคณะของเราเนี่ยว่าสอนอะไรมีแนวหลักปรัชญายังไงหัวใจยังไงนะก็เรียนถามทั้งอาจารย์แนะอาจารย์เนมอาจารย์ปุ่นแล้วครับท่านจะช่วยประสานกันตอบหรืออะไรอย่างไรก็ได้นะว่า จุดเริ่มต้นของการเปิดหลักสูตรนี้จนเราได้ปังปอนกวางมิตซูส้มจีนและเพื่อนๆมาเนี่ย มันเกิดมาจากพื้นฐานอะไรครับตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อสี่ก่อนสี่ปีที่แล้วเนี่ยครับ อืม
อืม
ตอบดี
ค่ะ อาจารย์แน่เนาะอาจารย์ตอบนะคะ
ได้ครับ ครับผม
คือจริงๆธรรมศาสตร์เนี่ยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีธรรมศาสตร์เนี่ยเราเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเนี่ยมาสามสิบปีแล้วเราเราเปิดการเรียนการสอนแบบหลักสูตรเนี้ยมานานแล้วนะคะ
ครับ ครับ อืม
แต่เมื่อปีประมาณปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยค่ะทางรัฐบาลเขามีนโยบายอยากจะสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ คำว่าพันธุ์ใหม่เนี่ยก็คือว่าเป็นบัณฑิตที่จบแล้วทำงานได้เลยไม่เสียเวลาในการเทรนที่โรงงานอุตสาหกรรมต้องมาเสียเวลา แล้วก็นักศึกษาที่จบไปเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปใช้ชีวิตเป็นพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารเลยตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ ครับ
แล้วก็ได้เทรนทุกอย่างทำเหมือนกับปฏิบัติงานจริง
อืม
เพื่อว่านักศึกษาเองก็จะได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริงได้เรียนแต่ในตำรา
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็อยากจะให้หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สร้างนักนวัตกร ที่สามารถพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้กับหน่วยงานให้กับอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร
อืม
ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยก็เลยทำหลักสูตรนี้รู้สึกก็จะมีอาจารย์ช่วยกันในสาขานะคะ
ครับ
แล้วก็ ไปหาผู้ประกอบการในโรงงานอุตสาหกรรมว่าเอ๊ะถ้าคุณอยากจะได้นักวิทยาศาสตร์การอาหารที่มีทักษะการเป็นนวัตกรเนี่ยคุณอยากจะได้เด็กลักษณะแบบไหนควรจะมีวิชาใดบ้าง ก็พัฒนาออกมาเป็นหลักสูตรพันใหม่แล้วก็เขียนเป็น
อืม
proposal เสนอภาครัฐก็ได้รับการรับเลือกอะค่ะตอนนั้นเนี่ยจะมีหลักสูตรทางด้านอาหารเนี่ยที่ได้รับการรับเลือกอยู่สอง
อืม
สองที่นะคะมีหอการค้าแล้วก็มีที่ธรรมศาสตร์
ครับ อืม อืม
แล้วก็เราก็เริ่มรับเด็กรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นของปังปอนเนี่ยค่ะ
อื
ก็รับรุ่นนี้มาก็มีทั้งหมดสี่สิบหกคน
ม ครับ
ค่ะก็แล้วก็การจัดการเรียนการสอนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เอ็มเล่าเพราะว่าตอนนี้อาจารย์เอ็มอะค่ะอาจารย์เอ็มสุธีราเป็นประธานหลักสูตรที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลการจัดการเรียนการสอนให้ได้ตามเป้าหมายที่หลักสูตรตั้งใจไว้ที่เราไปเสนอ proposal ว่าเราจะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยจบเรียนจากเราไปแล้วเนี่ยสามารถปฏิบัติงานในภาคอุตสาหกรรมได้ทันทีเป็นนักนวัตกรที่สมบูรณ์แบบนะคะ
อืม โอ้โห
ส่งต่อให้อาจารย์เอ็ม
อาจารย์เอ็มขอเชิญครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมเป็นยังไงครับ
ก็คือจากจากการที่เราร่วมประชุมกันค่ะในกรรมการบริหารหลักสูตรก็เลยวางแผนออกมาเป็นรายวิชาสำคัญค่ะที่
อืม ครับ
นักศึกษาจะต้องเรียนรู้เพื่อเอาไปใช้ในการปฏิบัติจริงในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ วิชาหลักที่สำคัญก็เช่น
อืม
food process
อื
นะคะกระบวนการแปรรูปอาหารนะคะเพื่อที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้แล้วก็สามารถทำได้จริงมี
ม ครับ
food chem หรือเคมีอาหารมี
อืม
food micro จุลชีววิทยาทางอาหาร
ครับ อืมฮึ
แล้วก็ ส่วนใหญ่วิชาเหล่านี้ค่ะเป็นวิชาที่ นักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารจะต้องได้เรียนกันแต่สิ่งที่หลักสูตรนี้เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาก็คือนักศึกษาจะต้องลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็คิดค้นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ออกมา
อืม
รวมถึงเทคโนโลยีใดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราจะสามารถเสริมหรือเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักศึกษาทางหลักสูตรก็จะเพิ่มทักษะตัวนี้เข้าไปให้ค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีนักศึกษาจะต้องเพิ่มทักษะในด้าน
อืม อืม อืม
soft skill ค่ะซึ่งเป็นทักษะที่
อืม
อุตสาหกรรมอาหารแล้วก็ธุรกิจต่างๆกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ต้องการเพื่อให้นักศึกษาสามารถปรับตัวเข้ากับ
ครับ
ที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือ
อืม อืม
สถานที่ต่างๆที่นักศึกษาต้องเข้าไปร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ
โอ้โหนะฮะต้องเพิ่ม soft skill ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทำอาหารคิดค้นอาหารเนี่ยยังต้องเพิ่ม soft skill ด้วยโอ้โหนี่เป็นของแถมที่ดีมากนะครับเอาละครับลำดับต่อไปอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เนท
จ๋าอาจารย์เสริมครับ
อาจารย์เนทขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ
ครับผม
หลักสูตรนี้จะแตกต่างจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารทั่วๆไป
ยังไงครับ
ตรงที่พอนักศึกษาขึ้นชั้นปีที่สามอะค่ะ
อืม ครับ
นักศึกษาจะต้องไปปฏิบัติงานในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะนั้นเขาจะไม่ได้มาทำแลบอยู่ที่คณะและเขาจะต้องไปทำงานจริงๆในโรงงานอุตสาหกรรม ในตำแหน่งต่างๆที่เราประสานงานไว้ เช่นตำแหน่ง Production ตำแหน่งคิว
อืม
ซี ตำแหน่ง คิว เอ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง
อืม
อาร์ แอนด์ ดี เป็นนัก อาร์ แอนด์ ดี ให้กับโรงงาน
โอ้
แล้วก็เราจะไปอยู่ในตำแหน่ง อาร์ แอนด์ ดี นานหน่อย เพราะหลักสูตรเราคือหลักสูตรนวัตกรรม
ครับ
ในตำแหน่ง อาร์ แอนด์ ดี นักศึกษาก็จะต้องนำโจทย์ปัญหา จากโรงงานอุตสาหกรรมที่ตัวเองไปปฏิบัติงาน
อืม
มาพัฒนาเป็นโครงงานเพื่อที่จะทำให้จบการศึกษาได้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็หลักสูตรนี้ออกแบบการเรียนการสอนเนี่ย คือตั้งแต่ปีสามเทอมสองเนี่ยที่เด็กจะต้องไปอยู่โรงงาน เพราะฉะนั้นเด็กก็จะ
ครับ
จบการศึกษาภายในสามปีครึ่งอะค่ะ ก็คือปีสี่เทอมหนึ่งก็จบครบหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่เรียนหนัก
เรียนหนักมาก แล้วรวมรวมทั้งหลักสูตรแล้วมันกี่หน่วยกิตนะครับ
เรียนหนัก
ประมาณสักร้อยหน่วยครับ
อ๋อจะไม่ได้อ่ะร้อย ร้อยสามเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบกว่าเข้าใจดีฮะโอ้โหนะฮะจบได้ในสามปีครึ่งอีกนะครับโอ้โหอย่างนั้นผู้ปกครองบอกดีใจมากๆเลยนะผู้ปกครองบอกว่าสองปีจบได้ไหมคะ <laughs> อยากให้ลูกหลานจบเร็ว
แต่แต่เป็นช้อยส์ ให้เขาเลือกได้นะคะอาจารย์ให้ให้นักศึกษาเลือกได้ว่าหนูจะจบสี่ปีไหมหรือหนูจะจบสามปีครึ่ง
ๆอ๋อ
ถ้าจบสามปีครึ่งเราก็จะจัดการเรียนการสอนจะมีลงซัมเมอร์แต่ถ้าคุณเลือกจบสี่ปีก็ไม่ต้องมีซัมเมอร์
อ๋ออ๋อ อืม
ทีนี้นะก็อยากจะให้ทั้งรุ่นเนี่ยจะไปก็ไปด้วยกันจบก็จบพร้อมกันใช่ไหม
ครับ เออเออเออเข้าใจฮะเออเออเพราะนั้นก็เลือกมาทั้งทั้งต้องทั้งรุ่นเลยฮะมี choice แล้วก็เนี่ยจะเอาสี่หรือสามครึ่งใช่ไหมครับ
คุย กับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าเอาใช้เป็นตัวเลือกหมู่นะ
เขาตั้งแต่
โอเค
เริ่มต้นว่า เด็กก็ไม่ต้องการ
อืมเมื่อกี้เสียงขาดหายไปนิดนึงฮะอาจารย์แนะเด็กก็ไม่ต้องอะไรนะ เพิ่มเติมใหม่
ก็คือเขาเขาก็มีโอกาสได้เลือกอะค่ะก็คือเขาจะตกลงร่วมกันในรุ่นว่าจะเรียนสามปีครึ่งหรือจะเอาสี่ปีถ้าสามปีครึ่งครูก็จะได้จัดตารางสอนให้มีทั้งซัมเมอร์ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วเรียนมันตลอด
มีโอกาสได้เลือก อืม อืม เออ
ค่ะเขาก็เลือกสามปีครึ่งรุ่นนี้
แต่ว่า รุ่นนี้เรียกสามปีครึ่งเหรอ โอ
ใช่ค่ะ
้เก่งมากเลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเหมือนปกติเลยเหมือนตอนสี่ปี
ใช่ ปกติค่ะ
โอเค
ใช่
เอาละครับเอาละครับอาจารย์ปุ่นละครับมีอะไรเสริมอีกไหมที่อาจารย์แนะอาจารย์เอ็มเอ่อพูดไปแล้วแต่รู้สึกว่าอยากจะเสริมตรงนี้เชิญครับสำหรับหลักสูตรเนี่ยฮะ รุ่นแรกของเรา
ก็ครบพูดครบถ้วนแล้วค่ะอาจารย์นะอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอ็ม ใช่แต่ก็มีพิเศษก็คือวันนี้ที่
ครบถ้วนแล้วนะ อ่า
เด็กๆเขาได้รางวัลมาสร้างผลงานให้กับ สาขาของเราค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นต้องติดตามตอนต่อไปนะครับผมจะขอให้คุณผู้ชมไปเบรกนะฮะ
อืม
<laughs> เพราะตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วนะครับว่าแล้วรุ่นแรกนะฮะเป็นยังไงบ้าง ผมขอให้คณาจารย์ทั้งสามท่านนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของเราทั้งสี่คนนะฮะไปเบรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วง อี พี สองของเราดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์แป๊บนะครับ